สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ Yay Yao เฮ็ดขึ้นมาเพื่อระลึกถึงญาติผู้พี่ของยายเยาว์ผู้ที่ได้พลัดหลงลงในหนองน้ำไปตั้งแต่มื้อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะพี่น้อง จนฮอดมื้อนี้เป็นวันจันทร์แล้ว เป็นมื้อที่สี่ก็ยังหาตัวบ่พ้ออยู่พี่น้องเอ้ย กะนำพาซึ่งมาความเสียใจให้แก่ญาติพี่น้อง แม้แต่ยายเยาว์เอง เพราะญาติผู้นี้นะเพิ่นเป็นผู้ที่ใกล้ชิดยายเยาว์มาแต่น้อย ติดต่อกันตลอด แล้วก็ให้ความช่วยเหลือกันมาตลอด เพิ่นเป็นคนดีจ้ะ เพิ่นมีชื่อว่านายไพรัตน์มุ่งมาศ หรือชื่อเล่นว่าลุงกล้า เพราะว่าเพิ่นมีศักดิ์เป็นลุงเนาะ เป็นลูกผู้พี่ของยายเยาว์ ก็เลยเอิ้นเพิ่นว่าลุงกล้า เป็นคนดีจ้ะ ทำมาหากินสุจริตมาตลอด บ่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดทั้งสิ้น บ่คิดว่าเรื่องแบบนี้สิเกิดขึ้นกับเจ้าของใกล้ญาติ ใกล้ตนใกล้โตคักแน่พี่น้อง จนผ่านมามื้อนี้แล้ว กะยังบ่พ้ออยู่พี่น้องเอ้ย กะขอขอบคุณทุกหน่วยงาน ทุกมูลนิธิที่เพิ่นเข้ามาซอยเหลือ เข้ามาค้นหา แม้แต่ไทบ้าน อ้อมข้างอ้อมแอวญาติพี่น้องสุผู้สุคน เพิ่นก็มาซอยค้นซอยหาพี่น้อง ลุงกล้าเอ้ย เจ้าอยู่ไสให้เจ้าขึ้นมาซะเด้อ ขึ้นมาหาพี่หาน้อง ขึ้นมาให้เพิ่นได้เห็นซะ เพิ่นทำงานหนัก เพิ่นก็เมื่อยแล้วเนาะ วันนี้ยายเยาว์ก็อยากสิมาเว้าเรื่องตั้งแต่มื้อแรกที่ว่าเป็นหยังเราจังมีใจไปตรงนั้น ไปได้จั่งใดหั้นนะ คือก่อนมื้อวันศุกร์ มันเป็นวันพฤหัสเนาะ ก่อนวันศุกร์ก็คือเมียเพิ่นนั่นเว้าให้เอื้อย เอื้อยของยายเยาว์นี่ล่ะฟังว่าอั่นปกติแล้วผู้เป็นสามีนี่ เลาบ่เคยหยอกเมียจักเทื่อ บ่เคยหยอก บ่เคยล้อเมีย มื้อนั้นจักว่าแม่นอิหยัง ดีใจยิ้มหัวเตอะตื่นมา ก็มาหา เลาก็เอิ้นเมียเลาว่าเนาะ เตี้ยน้อยว่าซั้น เอิ้นเมียน่ะ เตี้ยน้อยมานี่ดูว่าซั้น อั่น มาให้กอดแหน่ว่าซั้น บ้านโนนเมืองนี่คือสิจักหน่อยก็สิบ่ได้อยู่แล้วล่ะ สิได้ไปอยู่หม้องอื่นแล้วเนาะ เตี้ยน้อยเนาะว่าซั้น มาให้กอดแหน่ว่าซั้น เมียก็เอะใจ เอ้า บ่เคยหยอก บ่เคยเว้าจักเทื่อ คือมาบอกมันเว้าจั่งซี้น้อว่าซั้น ก็บ่ได้เอะใจอิหยังดอกเนาะ มื้อต่อมานั่นก็อั่น บ่ทันได้เที่ยงดอกเบิ่งทรง ก็พวมสิกินว่าสิหาข้าวเที่ยงกินนี่ก็พากันลงอั่นกับน้องสาว น้องสาวก็ชื่อพร พากันว่าสิปลูกผักหวานว่าซั้น ก็พวมว่าสิก่นหลุมก่นหยังไว้ บัดนี้จู่ๆเลาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา ปกติแล้วเลาก็เคยขี่ออกมาก็เฮ็ดงานเมื่อยๆก็ขี่ไปหากินสปอนเซอร์ไปหาอั่นกิน เอ็มร้อยห้าสิบ เมียเพิ่นว่าอันนั้นก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นอิหยัง เลาก็ขี่ออกไปนั่นล่ะ กะโดนเติบก็ว่าอยู่ เอ้าคือบ่พามาบ้านจักเทื่อว่าซั้น จนว่าแลงจนแลงมาพู้นล่ะน้องสาวนั่นอั่นผู้ชื่อพรน่ะน้องพรนั่นก็เลยไปเห็นใน Facebook เห็นเขาลงว่าอั่นมอเตอร์ไซค์ผู้นี้ของผู้ใดแล้วก็เห็นเกิบพร้อมว่าซั้น เห็นมอเตอร์ไซค์เห็นเกิบก็ว่าอ้ายของอ้ายเจ้าของว่าซั้นเขาก็โพสต์ลงว่าอั่น อันคนนั่นเจ้าของเพิ่นน่ะจมน้ำเด้อว่าซั้นญาติผู้ใดให้มาเบิ่งแหน่ว่าซั้นเห็นเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยใจคิดใจคว่ำใจหายหมด แต่ Yay Yao เว้าอย่าง Yay Yao ก็ยังสิไห้เด้พี่น้องเอ้ย โทรหากันก็ไห้ ตอนเพิ่นอั่นไปจอดมอเตอร์ไซค์น่ะเนาะก็มีชาวบ้านเขาเจ้าอั่น ตกปลาอยู่ฝั่งตรงข้ามสะพานทางพู้นล่ะอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่ามันสิเป็นฝั่งที่เพิ่นอยู่มันเป็นช่วงที่ว่าเป็นน้ำล้นน้ำที่สิไหลลงลอดสะพานไปมีคนตกปลาอยู่ประมาณสามคน แต่เราก็ไปจอดมอเตอร์ไซค์ย่างลงไปล่ะมีพ่อใหญ่อีกผู้หนึ่งคือกันอยู่อยู่อยู่กำกันนั่นล่ะ ย่างลงไปแล้วว่าสิจอกแหนมันหลายว่าซั่นมันมาค้างอยู่อั่น ขวางทางน้ำ ก็เลยเอาไปเคลียร์เคลียร์จอกแหนออกจากทางน้ำจั่งใดจั่งมื้นตะลุยลงไปตาน้ำนั่นล่ะพี่น้อง ลงไปหม้องที่เพิ่นบ่เห็นล่ะ กะวิดลงไปบัดนี้ซุมทางทางพุ่นน่ะซุมเพิ่นตกปลาเพิ่นก็เหลียวเห็นเพิ่นก็ว่าอั่นคันเลาตกลงมานี่เลาต้องอั่นลอดใต้สะพานโผล่มานี่เฮาก็จั่งลัดเอาเลาว่าซั้นพากันคิดจั่งซั้นก็แล่นไป อั่นก็บ่โผล่เลยพี่น้องตกลงไปก็แม่นบ่โผล่เลยเพราะว่าตรงนั้นเป็นตาน้ำวนพอดีว่าซั้น ก็สิลงไปคาใต้สะพานน่ะเนาะ กะนำหารถมอเตอร์ไซค์ผู้ใหญ่บ้านอั่นฝั่งตรงนั้นก็เป็นตรงที่นั่นเป็นบ้านโพนทองตำบลบ้านจันทน์อำเภอบ้านดุงนะจ๊ะเพิ่นก็เอาไปไว้ กะ Yay Yao ก็เห็นโพสต์เนาะ Yay Yao ก็โทรไปหาพี่น้องคุยกัน บ่คิดว่าสิเป็นจั่งซั้นบ่คิดว่าสิเกิดเหตุการณ์ขึ้น มื้อใหม่มากะเพิ่นก็พากันมาซอยเนาะเทิงทางอำเภอเทิงนายอำเภอเทิงมูลนิธิต่างๆ เทิงหนังสือพิมพ์เทิง ช่องทีวีเพิ่นมาเอาข่าวไปเนาะก็มีทีวีช่องหนึ่งเพิ่นก็ออกข่าวอยู่จ้ะ ก็ให้เพิ่นติดตามเอาไปเบิ่งกันเอาเนาะค่ะ Yay Yao เฮ็ดขึ้นมานี่เพื่อระลึกถึงคุณดีความงามของญาติผู้นี้ ก็บ่ได้มีเจตนาอื่นใด แต่ว่าก็เคยได้ยินว่าอันหม้องนี้น่ะนะมีคนตกน้ำไปแล้วสามคน บาดนี้นั่นญาติของ Yay Yao นี่ลุงกานี่เป็นคนที่สี่ว่าซั่น แต่ว่าได้ยินเพิ่นเว้าว่านั่นพระหรือผู้ใดนี่ละเว้าว่าเขาเจ้าสิเอาไปเจ็ดคนว่าซั่น ตอนนี้ได้สี่แล้ว ปีนี้นั่นก็ตายไปสองคนตรงเดียวกันเลยจ้ะ จมน้ำลงไปนี่ละ ปีที่แล้วก็หม้องเดียวกัน ผู้หนึ่งว่าซั่น อันนั้นน่ะ อันอีกหนึ่งนั่นเด็กน้อยสองคนขึ้นมาหาอันหอยมางมหอยก็ตกลงหม้องเดียวกันนี่ละจ้ะ หาก็บ่เห็น เพื่อสิหาได้ก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ ก็บ่คิดบ่ฝันสิเป็นจั่งซี้เนาะ ญาติพี่น้องก็เสียใจหลาย บัดนี้พ่อลุงนั่นที่เป็นอ้ายแม่ของ Yay Yao นี่จ้ะ ตอนแลงมาน้องสาวหล้าก็ไปบอกพ่อว่าอีพ่อว่าซั่น ไอ้กานั่นตกน้ำเด้อเดี๋ยวนี้หาโตก็บ่เห็นว่าซั่น พ่อลุงเลาก็ซอกก็ยืนอยู่ บัดนี้หลานพันย่างมา หลานผู้ชายนั่นย่างมาก็นี่เด้บักกาว่าซั่น สูหาเว้านี่เด้บักกาว่าซั่น เลาบ่อยากเชื่อ เลาบ่อยากยอมรับเนาะ ก็พากันซอยกันละจ้ะ หลายเผ่าหลายพาย หลายสู่หลายคนมาซอยกัน ญาติพี่น้องเฮ็ดอาหงอาหาร ทั้งผู้เพิ่นอยากมาซอยเหลือเพิ่นก็เฮ็ดอาหารมาบริจาคน้ำในมาบริจาคซอยกันสุผู้สุคน จะแม่นคันว่าจั่งหนึ่งก็เป็นบุญจ้ะ ทั้งมีความโศกเศร้าเสียใจ แต่ก็มีความดีใจละคนกันพี่น้องเอ้ย อันคลิปนี้นั่น Yay Yao เว้าไป Yay Yao ก็เสียใจหลายพี่น้องเอ้ย บ่อยาก บ่อยากให้เป็นจั่งซี้ บ่อยากให้เกิดขึ้น ก็ยังมาเกิด เห็นแต่ผู้อื่นทางอื่นเพิ่นเป็น ก็มาพ้อญาติเจ้าของซะพี่น้องเอ้ย ตรงนี้นั่นน่ะ แถวคำชะโนดนะจ๊ะพี่น้อง ก็น้ำหลายเนาะ ปีที่แล้วญาติ Yay Yao ก็เสียไปผู้หนึ่งก็ตกน้ำคือกัน สิบกว่าปี ยี่สิบปีที่แล้วก็ญาติ Yay Yao ก็ไปสองคนก็ตกน้ำจ้ะ ก็เลยว่าปู่เอ้ย ลูกหลานก็อยู่กับหั้น ปู่ก็ดูแลซอยแยงแหน่ว่าซั่น ก็ได้ยินเพิ่นว่าปู่นั่นปู่คำชะโนดเพิ่นบ่อยู่บ้าน คันบ่อยู่ยามใดน่ะสิมีคนมาโลด มาเอาลูกเอาหลานไปโลด จั่งซี้คุเทื่อพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด หาจั่งใดก็บ่พ้อ หาจั่งใดก็บ่พ้อพี่น้องเอ้ย ข้าน้อยนี่นางนงเยาว์ สุประทาน เป็นญาติผู้น้องของนายไพรัตน์ มุ่งมาศ ก็ขอบุญบารมีปู่ให้ค้นพบค้นพ้อในมื้อนี้วันนี้เด้อปู่เด้อ จั่งใดก็ลูกหลานเบิ่งแยงกันมาตั้งแต่น้อยจนฮอดซุมื้อนี้ ปู่ก็ให้ซอยลูกซอยหลานแหน่เด้อปู่เอ้ย บ่มีความสิเว้าแล้ว ก็ขอขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณทุกหน่วยงานทุกผู้ทุกคน ญาติพี่น้องทุกคนที่ส่งกำลังแรงใจที่มาซอยเหลือ จนเมื่อยตั้งสามมื้อสี่มื้อแล้วก็ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง มีความสุขสุผู้สุคน ข้าพเจ้าก็ขอขอบพระคุณมาหลายๆ ความเสียใจ ความพลัดพรากมันก็เกิดขึ้นได้ซุคน แต่บางทีมันกะทันหันมาเร็วเกินไป เฮาก็ตั้งตัวบ่ทัน ตั้งใจบ่ทันเนาะพี่น้อง ก็เสียใจหลายอยู่ดอก ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ Yay Yao ทำเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้ที่พลัดพรากผู้ที่สูญหายไปเนาะ ขอให้พบพ้อเร็วๆ ลุงกล้าเอ้ย คืนมาซะ สิเป็นจั่งใดก็ขึ้นมาให้พี่ให้น้องได้เห็น เฮาสิได้มาเสร็จภาระ สิได้ให้เพิ่นผู้มาซอยให้เพิ่นได้เซาเมื่อยเซายากนำเฮาเนาะ จะได้เป็นบุญ ขอขอบคุณแทนเพิ่นเด้อลุงกล้าเอ้ย จั่งใดก็ได้เนาะ ก็อันว่าตัวตายตัวแทนนี่ก็บ่อยากให้เป็นดอก แต่ว่าก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ข้าน้อยก็บ่มีอิหยังหลายดอก เสียใจ เสียใจหลายพี่น้องเอ้ย หมดความสิเว้า จักสิว่าจั่งใดเนาะ เว้าไปก็น้ำตาออกไป น้ำตาซึมไป ขอขอบพระคุณนะจ้ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ล่ะค่ะ โชคดีมีความสุขทุกผู้ทุกคนจ้า